สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สวนอิงธารทุเรียนภูเขาไฟเดี๋ยวจะไปกินเงาะนะครับเป็น บุฟเฟ่เงาะนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถ คันนี้แหละครับไปเนี่ยคันนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรถคันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวพี่พี่เขาจะพาไปที่ต้นเงาะกันนะครับ อ่านี่แหละครับก็นั่งรถไปแล้วนะครับกำลังไปยังต้นเงาะนะครับที่ สวนอิงธารทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับมีต้นทุเรียนเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับบรรยากาศตอน เข้าไปในสวนนะครับ
เอามานี่เดินมา ให้เดินลง
อ่ะมาแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้อ่ะ มาถึงแล้ว วันนี้เรามากินเงาะบุฟเฟ่กันนะครับที่ สวนอิงธาร ทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็
ตรงตรงนี้เนี่ยตามสบายนะลุง
อืมครับ ถือว่าดกพอสมควรนะครับคุณผู้ชม กินกันให้อิ่มเลยนะครับก็ จะมีค่า บุฟเฟ่นะครับเพียงคนละ ห้าสิบเก้าบาทนะครับคุณผู้ชมครับโอ้อะกินกันได้ครับพี่น้องครับ อืม อืม ก็กินกันให้จุกๆไปเลยนะครับ อืม เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะครับเปลือกเงาะก็เป็นปุ๋ยได้ด้วย